สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมนี่ เตรียมของสำหรับต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ น้องรัตนานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่ก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับว่า พี่จะทำการซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับคันแรกนะครับ ก็ได้ทำการตั้งชื่อเขาไว้แล้วนะครับว่าน้องรัตนาครับผม แล้วก็ได้ทำการ จองทะเบียนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทะเบียนก็ออกแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ก็รอไปสอบใบขับขี่นะครับ แล้วก็รอรับน้องนะครับน้องรัตนาจะมาวันที่สองนะครับผม เราก็เลยต้องซื้อของเตรียมไว้ให้น้องนะครับ ลูกเราจะชื่อรัตนานะครับ อุปกรณ์ที่เราควรมีติดรถนะครับก็คือนี่ครับที่จับรถเดี๋ยวจะรีวิวต่อนะครับให้ดูนะครับ แล้วก็นี่ครับ แคปซูลครับผมสำหรับใส่ เขาเรียกว่าอะไรวะพรบเนอะพรบหรืออะไรสักอย่างพี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ป้ายทะเบียนวะไม่รู้วะเออนี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็น ป้ายทะเบียนครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูแกะให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นป้ายทะเบียนนะครับซื้อมาในราคา เก้าสิบบาทครับผมอันนี้ตลาดนัดนกฮูกนะครับ แต่ต่อเขาเหลือแปดสิบ เลือกเป็นสีแดงนะครับขอบแดงนะครับผมเพราะรถพี่จะเป็นสีแดงนะครับ น้องรัตนาเขาจะมาในโทนสีแดงนะครับก็จะมีอุปกรณ์ น็อตตัวเมียตัวผู้อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนติดก็จะรีวิวให้ดูนะครับว่าติดยังไงนะครับ นี่อันแรกนะครับ ซื้อข้างนอกจะถูกกว่าซื้อที่ศูนย์ Honda นะครับซื้อศูนย์ Honda เลยมันจะ ราคาค่อนข้างแพงอยู่ เขาเหมือนเขาบวกเพิ่มอะไรเงี้ยนี่อันนี้ครับ อันนี้จำราคาได้ไหมวะนี่ นี่เป็นแคปซูลสำหรับใส่ใบพรบป่ะวะนี่แหละใบอะไรสักอย่างนะครับ พี่ก็ไม่รู้จักนะครับ ราคาเจ็ดสิบบาทนะครับอันนี้พี่ก็จะต่อเขาเหลือหกสิบบาท <laughs> อันนี้มันไม่มีสีแล้วมันเหลือสีน้ำเงินนะครับผม ก็สวยอยู่นะ มันจำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องมาแล้วไม่มีอะไรใส่นะครับพวกของพวกนี้เขาจะส่วนใหญ่ร้านเขาไม่แถมให้อะ พี่ก็ต้องซื้อเอง แล้วของชิ้นสุดท้ายนะครับนี่นะครับขาดไม่ได้ ต้องแมวนะ อึ๊อ่า ที่จับมือถือนะครับเราสามารถหมุนได้นะ หมุนตั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะหมุนนอนก็ได้เวลาเราถ่ายแบบ รีวิวอะไรต่างๆนะครับเวลาเราขับรถนะครับ อันนี้ก็จะยึดติดกับ แฮนด์มอเตอร์ไซค์นั่นนะครับ อะไรนะกระจกมอเตอร์ไซค์อะครับผมเดี๋ยวติดยังไงเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนพี่ติดให้นะครับ พี่ก็ยังไม่รู้เรื่องรถเท่าไหร่นะอันนี้ยังฝึก เดี๋ยวระหว่างรอใบขับขี่ก็จะฝึกขับในซอยไปก่อนนะครับ ได้ใบขับขี่เมื่อไหร่ก็ค่อยขับออกถนนใหญ่นะครับผมเอาความปลอดภัยไว้ก่อน นี่ครับ ทนทานนะครับอันนี้ราคานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ก็ถือว่าแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะมีพวกนี้ล็อกได้หมุนได้ยึดได้เห็นไหม หมุนไปทางนี้มันก็จะขยับเคลื่อนไม่ได้ละประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีคลายอันนี้ก็คือหมุนออกเห็นไหมหมุนออกมันมีจะล็อกสองระดับครับ นี่มีสองอันแล้วอันนี้ก็คลายอันนี้นะยืดมา ยืดได้นะโทรศัพท์คุณใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็หด อพอหดอันนี้เข้าเสร็จปุ๊บก็มาล็อกอันนี้อีกทีหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวน้องมาเมื่อไหร่ก็จะมาติดตั้งให้ดูนะครับว่า ใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างก็จะมารีวิวกันอีกทีครับผม เตรียมของสำหรับต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับน้องรัตนา โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวน้องมาเมื่อไหร่เจอกันอีกทีนึงครับไปครับ